ฮอตสตาร์
เป็นประจำทุกปีที่สมาคมนักข่าวบันเทิงได้เชิญชวนผู้สื่อข่าวจากหลากหลายสำนักข่าวทั้งหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ส่งฉายาดาราร่วมโหวตให้กับศิลปินดารานักแสดงในวงการบันเทิงโดยในปีนี้กรรมการสมาคมมีมติให้มีประกาศสิบฉายาดาราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งประกอบด้วยหนึ่ง แต้วณฐพรได้ฉายานาคีลอกคราบ จากกรณีเลิกลากับแฟนหนุ่มต้นอาจที่คบกันมานานและภาพลักษณ์ที่เป็นสาวหวานเรียบร้อยแต่พอประเดิมเปิดความสัมพันธ์ใหม่กับไฮโซหนุ่มในประไนพรประภาก็เปลี่ยนเป็นสาวแซ่บสุดเซ็กซี่ไปทันที สอง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นฉาวทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวกลายเป็นเรื่องฉาวทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวเมื่อนักร้องสาวเจนนี่หัวเรือใหญ่แห่งค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นกับมหากาพย์ประเด็นอื้อฉาวกรณีไม่จ่ายค่าตัวเก้าเกริกพลจนกลายเป็นคดีดังที่คนให้ความสนใจและตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดจนทัวร์ลงถูกเทคิวระนาว สาม เบลล่ารานีอีเรียมกู้ชาติตั้งแต่ไทยเจอเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจในประเทศซบเซาโดยเฉพาะวงการหนังไทยล่าสุดหลังพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า โรงภาพยนตร์เปิดให้บริการอีกครั้งซึ่งหนังไทยที่ประสบความสำเร็จหลังพิษโควิดระบาดก็ภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งนำแสดงโดยเบลล่ารานีพลิกลุกซิ่งกวาดรายได้กว่า สองร้อย ล้านบาทเรียกได้ว่าเป็นอีเรียมกู้ชาติที่ทำให้หนังไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง สี่ ซาร่าคาซิงกินีแม่ไม้สายโป๊ะ ชาวเน็ตจับโป๊ะซาร่าโพสต์เองไม่เคยจ้างพี่เลี้ยงแต่กลับเบิกเงินค่าพี่เลี้ยงจากไม้พิรัตปีละ สามแสน ซึ่งหลังจากที่ไม้พิรัตได้ออกมาแถลงเปิดใจต่อสื่อมวลชนโดยบางช่วงบางตอนระบุว่ายืนยันว่าไม่ได้จะมาพรากลูกไปจากแม่ไม่อยากให้ใช้คำนี้ตนกลัวลูกชายโตมาแล้วจะเข้าใจผิดว่าพ่อจะมาพรากเขาไปจากแม่ตนแค่ต้องการสิทธิ์ร่วมในการปกครองลูกเท่านั้นไม่อยากเป็นพ่อที่แค่จ่ายเงิน ห้า อ้ำพัชราภาตัวแม่ทำแทนไม่ได้ หก แมทภีรนีย์ นางเอกมือปราบสายเกรียน เจ็ด รัศมีแข แก้วลอยคอยที่ศาล แปด ธัญญาธัญญาเรศ เมียหลวงเนเวอร์ได เก้า หนุ่มสอนราม คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เทเมียทิ้ง และ สิบ ไบรท์วิน คู่จิ้นฟินหลายล้าน
ฮอตสตาร์